ต้องกระตือรือร้นแล้วยืนเลยยืนเลยยืนเลยเด็กน้อยยืนลูกโอเค พี่เมย์บอกไว้เลยนะใครที่มาด้วยกันอยู่ใกล้กันน่ะไม่ดี อันนี้ไม่ดีบอกไว้เลยขอเพลงด้วยเอาไป ไปแรงดูเก้าอี้ดีๆดูเก้าอี้ดีๆ ตบมือหน่อยตบมือหน่อยโอ้ไม่มีใครตบมือเลย ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่เนี่ยเต้นเก่งแต่ไม่เล่นงงเต้นเก่งแต่ไม่เล่น เอาชื่อมึงเรียบร้อยเก้าอี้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 นั่งลงโอ้โหนี่ไงนี่ไงใครเหนื่อยเนี่ยไม่ใช่น้องนะเราเนี่ยเอาตบมือหน่อย นั่งได้แล้วไม่เป็นไรนั่งต่อเห็นไหมล่ะบอกแล้วมาด้วยกันอยู่ใกล้กันนี่ไงเห็นไหมล่ะ อ่ะพร้อมไหมพร้อมยัง ขอเสียงอีกรอบได้ไหมเด็กๆพร้อมไหมลูก เบาจังพร้อมไหม เอาแบบว่าฮึกเหิมหน่อยพร้อมไหม โอเคน้องทำไงพี่ถามว่าพร้อมไหม พร้อม พร้อมโอเคไปเอาขอเพลงด้วยแหมพร้อม ท่าทางพร้อมแต่เสียงยังไม่พร้อมตอนนี้ ฮันแน่ มีสเต็ปกระโดดกันด้วย ฮึบฮึบชึบนี่อุ้ย ลงสู่ระหว่างกลางเลยชัดเจนเลยอะโอเคตบมือให้น้องหน่อยไม่เป็นไรอะใครนั่งรอไม่เป็นไรได้ของรางวัลทุกคนลูกอ่ะยืนยืนยืน ปล่อยซะตัวเชียว อ่ะขอเพลงด้วย เดินแรงเดินแรงหน่อย
อลิสแน่เลย
เดินแรงหน่อย
อลิสตกรอบแน่เลย มันจะเด็กโตอะ
นี่ เป็นไง
มันจะเด็กโต
มาเป็นวงมาเป็นวงมาเป็นวงไม่มีใครตบมือนี่เรามีวงดนตรีมาเอง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยโอเคตัวเล็กถอยไม่ทันตบมือหน่อ
มันจะเด็กโต
ยตบมือเพื่อนหน่อยลูกยืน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  ทีนี้ล่ะไม่รู้จักกันเลยใช่ไหม ใช่ไหมมีใครรู้จักใครไหมไม่มีเนาะ เอางี้ดีกว่า ให้อะไรนะรอบนี้ ของรางวัลอะไร ของเล่น ของเล่นคนแพ้พี่เมย์ให้คนละ2 อันโอเคนะเดี๋ยวรอรับของเล่นนะลูกใครชนะ เอาไปคนละ5 ชิ้น ขอ2 คนนะรอบนี้รอบสุดท้ายละ2 คนสุดท้าย2 คนสุดท้าย จ้องก่อน จ้องก่อนไปโดนกดดัน เลยเราเดินกดดันเออเดินกดดันน่ะเออเดินจี้เลย เฮ้ยโอ้โอ้ชัดเจนคนเสื้อบูเสื้อบูเสื้อบูอยู่ตรงกลางอ่ะตบมือหน่อยโอเคผู้ชนะยืนเลยยืนเลยเก่งมากอ่ะพี่โน ยังไงดี ได้แล้วผู้ชนะสองคนถ่ายรูปเลยถ่ายรูปก่อนใช่ไหม
ระวังจะบังตา จะบังตา
โอเคเก่งมากลูกมาเด็กๆมานี่มาเร็ว ถ่ายรูปด้วยกันก่อนมา
บอกให้ไปเก้าอี้ไปล้างวันทำไมไม่เล่นกับเขาล่ะ
เก่งมากไอ้หนูไม่เป็นไรพี่เขาเอาคืนให้ใช่ไหมพี่น้องปะหรือว่าเพื่อน
ทำไมไม่ไปเล่นเก้าอี้คนเดียว เอาล่ะไปหลบหลบตาเดี๋ยว
พี่น้องกันใครพี่ หนูพี่อ๋อ นี่ไงพี่เอาคืนให้อันนี้พี่น้องเหรอ ไม่มานี่มาข้างหน้าเลยนี่คนนี้เก่งมาข้างหน้าคนนี้เก่งมา มานี่ลูกมาข้างหน้าลูกมาใกล้กันโอเคเด็กๆฟังพี่เลยนะเดี๋ยวเราถ่ายรูปคู่รวมถ่ายรูปรวมใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวพี่เมย์จะเรามีท่าไหมเอาท่ากันไหม ใครมีท่าเสนอบ้างอะ มีไหมเอาท่าไหนดี อันนี้เอาไหม เอางี้หรือเอางี้ เอางี้อันนี้อย่างงี้